นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แต่งตัวน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ฟอร์ดไปไหนและถามหาผัวฉันอีกแล้ว ถามหาผัวอีกแล้วกูละขึ้นไลฟ์มึงถามหาผัวกูกันอีกแล้ว ขายน้ำพริกค่ะไม่ได้ขายผัวไปถามหาทำไมไม่มีประโยชน์ ขายน้ำพริกกดตะกร้าและสั่งน้ำพริกไปกิน <laughs>
ซื้อบอร์ดให้ฉันซื้อบอร์ดให้แกเขียนฝาผนัง
เดี๋ยวกูซื้อเดี๋ยวกูติดไว้บอร์ดอยู่ข้างหลังอาบน้ำอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่เดี๋ยวกูติดให้ นะคะ <laughs> สวัสดี 1,800 คนค่ะทุกคน <laughs> อาบน้ำ <laughs> นั่งอาบน้ำค่ะ เป็นพระเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยไม่ว่าเป็นพระเป็นฆราวาสไม่เหนื่อยกับชีวิตค่ะเพราะว่าชีวิตมันคือการ ได้ใช้ มีความสุข เกิดมาเพื่อมีความสุขค่ะไม่ได้เกิดมาเพื่อหาความสมบูรณ์แบบนะคะดิฉันชอบมากเลยฉันเจอข้อความอันนึงโอ้ยมันหิวใจมากค่ะคุณขา
ใช่
เราทุกคนเกิดมาเพื่อ
มีความสุข
หาความสุขค่ะเพื่อมีความสุขนะคะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อหาความสมบูรณ์แบบ ใช่ฉะนั้นสิ่งที่ควรมีชีวิตก็คือความสุขไม่อร่อยไม่อร่อยให้ที่บ้านมึงทำให้กินค่ะจะได้รสถูกปากนะคะ ขายของรสชาติ2รสชาติกับคน100คน ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะ request ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยคุณพี่ต้องทำกินเองค่ะทำที่บ้านหรือสั่งจากร้านอื่นที่มันถูกกับรสชาติปากของคุณพี่นะคะ รู้แล้วค่ะมึงพิมพ์ทีเดียวกูก็เห็นแล้วมึงจะผัดข้อความทำไม นะคะ เอาจริงไหมเราขายของ2รสชาติแต่คนซื้อ1,000 คนมันไม่มีทางแบบมันไม่มีทางถูกใจคนทุกคน ไม่อร่อยเท่ากับไม่ซื้ออันนี้คือสิทธิ์ที่เลือกได้เหมือนดิฉันถ้าดิฉันเป็นลูกค้าซื้อของร้านไหนถ้าร้านนี้ไม่อร่อยดิฉันก็ไม่ซื้อซื้อครั้งเดียว เหมือนอย่างเดียวกันค่ะลิ้นคนแต่ละคนไม่เหมือนกันรสชาติความแบบ ความนัวความแซ่บมันไม่เหมือนกัน น้ำพริกมีประมาณ 1,998 ยี่ห้อบนประเทศนี้นะครับ คุณสามารถซื้อได้เช่นน้ำพริกแม่ประนอมนะคะน้ำพริกนางงามน้ำพริกปลาสลิด <laughs> แคปหมูก็เฉพาะใน TikTok เนี่ยมึงไปกดดูเดินในร้านนะประมาณ250 ล้าน นะคะสามารถกดสั่งได้เลยซื้ออันไหนได้เลยอันนี้คุณสามารถแบบซื้อได้และดิฉันไม่เคลมว่าของดิฉันอร่อย ของดิฉันพอทานได้และถูกปากเฉพาะลูกค้าบางคนที่ชอบรสชาติแบบนี้ นะคะ